ก็รถมาจอดจุดแรกนะครับได้ช็อกโกแลตมาครับนี่ครับ ไม่ใช่ดอกกุหลาบมันเป็นช็อกโกแลตนะครับ เมื่อสักครู่ลงไปชิมแล้วก็อร่อยก็เลยซื้อมานะครับ ที่นี่ lungkawi นะฮะโอ้โหสุดยอดเลย ช็อกโกแลตขาวก็มีครับ นี่ช็อกโกแลตขาว ไออันนี้เขาบอกที่อร่อยที่สุด อันนี้เขาบอกอร่อยที่สุดแล้วก็แพงที่สุดนะครับ ถุงนี้ประมาณหกร้อยบาทครับ นี่ฮะ มันจะเป็นรสเข้มข้นนะครับช็อกโกแลตรสเข้มข้น ผสมอัลมอนด์นะครับ จาก
เท่าไหร่ล่ะ
พันสาม
น่าเห็นไหม
ก็สรุปว่าทางทางซื้อกัน คนหนึ่งก็สามพันสี่พันครับเฉพาะช็อกโกแลตนะฮะดูครับ
บอกแล้วว่าสองพันกว่า นั่นดิ ตอนจะเลขไม่ได้เลยหรอก
แบบนี้ โอ้ช็อกโกแลตทุเรียนก็มีครับ
อร่อยชิมแล้ว
ช็อกโกแลตทุเรียนช็อกโกแลตโกโก้ช็อกโกแลตอ่า นมอัลมอนด์มีหมดเลยครับ ชื่อว่า Bukit Pocket Dam Kopi นะครับ ร้านเอ่อ แล้วก็มีแบบไหนเอ่ย อ่าแบบนี้ก็มีทุเรียนนะ ทุเรียน อยู่ที่ร้านไหนครับนี่ครับร้านนี้เลยครับชื่อร้านนะครับ อยู่ที่เอ่อ ที่อยู่อย่างนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆมา lungkawi ก็มาแวะซื้อกลับบ้านได้ครับปลอดภาษีครับ สรุปว่าได้มาหลายถุงแล้วแต่ผมชอบอันนี้นะสีขาวเนี่ยน่ากินมากครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับกับช็อกโกแลต สองถุงครับดูครับ
เป็นกล่องจ้ะสามกล่อง